ฝึกเด็กน้อยให้ข้าวไก่ครับ
เอาไม่ตาย อ้าวเก่งเว้ย อ่ะนี่ด้วยน้องๆวางไป เออเก่งเว้ย ไปมาทางนี้มา อ่ะถือมา ถ่ายทางหน้านู่นจริง ก็ลูกถือไม่ ลูกอ่ะ เร็วเร็วเร็วใส่ทางนี้ลูก เออ ต่อยไปนู่นแล้วก็ถือไปนั่นดิ เออ เอามานี่ดิน้องเร็ว ถือไป เอาตาย ไม่พูดบ้างเลยวะ
ว่าไม่พูด
ครับที่น่ารักมากครับ
เออเก่งเว้ยที่เหลือภูมิที่นี่ โอ้โหผู้หญิงชัดๆ เออเก่งไอ้เด็กไอ้อีกลูกไอ้อีกเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวมาทางนี้ด้วยลูก
โอ้โหยายนิดเอ้ย โอ้ มันนิดเดียวหลานเนี่ยเยอะน้อยไปมันจะกินยังไง มาลูกมาถือมานี่เร็ว
ยังถือก่อนลูกถือก่อน ฮะ
เดี๋ยวเม็ดข้าวเทงมาทางนี้อีก
ถือไปถือไป
เอานี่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  โอ้ตัวนั้นยังโอ้โห เก่งเว้ย เออน่ารักจริงๆเลย เออเจ็ดมือติดมือ โอ้เก่งเว้ยเก่งเว้ย เออหมามาปู นี่นี่